เออ สวัสดีถึงเวลาเรียนสุขศึกษาอีกแล้วไง วันนี้เรียนแบบขำๆ เรื่องพฤติกรรมละของหญิงชาย พฤติกรรมที่เหมาะสมแบบที่สังคมยอมรับได้ ผู้หญิงพูดลงท้ายค่ะ ส่วนครับนั้นน่ะของผู้ชาย แต่งกายก็ให้สุภาพ ให้เหมาะสมกับกาลเทศะไว้ ผู้ชายเราสวมกางเกง ผู้หญิงแสนเก่งสวมกระโปรงได้ แต่งตัวให้มิดชิด นุ่งน้อยห่มนิดมันจะโป๊ไป ผู้ชายไม่รังแกผู้หญิง ส่วนใครเป็นผู้หญิงก็ต้องเรียบร้อยไว้ ผู้ชายก็ต้องกล้าหาญต้องช่วยทำงานเท่าที่ทำได้ ผู้หญิงก็เช่นกัน ช่วยทำงานบ้านพ่อแม่ไง ผู้ชายก็ต้องให้เกียรติ มาจับมาเบียดผู้หญิงไม่ได้ เป็นผู้หญิงก็ต้องระวัง อย่าอยู่ลำพังกับผู้ชาย ต้องรักนวลและสงวนตัว อย่าให้ผู้ชายจับหัวจับร่างกาย ถ้าใครทำอะไรให้เรา ก็อย่าลืมกล่าวขอบคุณขอบใจ อย่าลืมคำขอโทษ ถ้าทำให้ใครโกรธหรือทำผิดไป เจอหน้ากันทุกที กล่าวคำสวัสดีเพื่อทักทาย ถึงเวลาต้องจบตอน ขอลาไปก่อนละบายบาย เอชา เอชา ชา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  น้อยแม่